สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กแม็กนัมค่ะ ใครที่ชอบช็อกโกแลตจะหลงรักเมนูนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลอยอยากให้เพื่อนๆทำขายกันค่ะ สูตรอร่อยและก็ทำง่ายเหมือนเดิม เราไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้พลอยเลือกใช้ Van Houten Professional Semi Sweet Dark Compound Coil มาทำมูสช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตเคลือบเค้ก ตัวนี้เป็นช็อกโกแลต compound มาในรูปแบบเหรียญแบบนี้เลยค่ะ ขนาดกำลังดี ใช้งานสะดวก รสชาติอร่อยเข้มข้นเหมือนช็อกโกแลตแท้ๆเลยค่ะ มาทำ sponge เค้กช็อกโกแลตกันก่อนนะคะ แป้งเค้ก เก้าสิบ กรัม ผงโกโก้ สิบห้า กรัม เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชาค่ะ ผงฟู ครึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา ร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยนะคะ เราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์สองทั้งหมด สี่ ฟองค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม นมสด ห้าสิบ กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา เอส พี สิบสอง กรัมค่ะ ป้าย เอส พี ที่หัวตะกร้อแบบนี้เลยนะคะ เปิดเครื่องสปีดสูงจับเวลาประมาณ ห้าถึงแปด นาทีค่ะ พอตีได้ที่แล้ว เนื้อเขาจะข้นฟูแล้วก็เป็นสีอ่อนลงแบบนี้นะคะ ถ้าของเพื่อนๆยังไม่ได้เนื้อแบบนี้ ให้เพิ่มเวลาตีอีกหน่อยนะคะ ใส่ของแห้งที่เราร่อนไว้ลงไปได้เลยค่ะ ตีสปีดกลาง จับเวลาตีประมาณ สอง นาทีค่ะ มีพักปาดส่วนผสมหนึ่งครั้งนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดี ใส่น้ำมันรำข้าว เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ค่อยๆเทลงไปเป็นสายแบบนี้เลยนะคะ ตีสปีดกลาง จับเวลาตีอีก สอง นาทีค่ะ มีพักปาดส่วนผสมหนึ่งครั้งนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดี ตีสปีดต่ำค่ะ เพื่อตัดฟองอากาศอีก สามสิบ วินาที พอครบเวลานะคะ เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลย เราไปเตรียมอบกันต่อเลยค่ะ พลอยวอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะ พลอยใช้พิมพ์ขนาด หนึ่ง ปอนด์ สอง พิมพ์นะคะ ใส่กระดาษไขรองอบแบบนี้เลยค่ะ เทเนื้อเค้กลงไปได้เลย ใช้ไม้นะคะ คนไล่ฟองอากาศนะคะ ก่อนอบ นำเข้าอบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ พอเค้กสุกนะคะ นำมาพักในตะแกรงให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ มาทำมูสช็อกโกแลตกันต่อเลย พลอยใช้ Van Houten Professional Semi Sweet Dark Compound Coil หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ วิปปิ้งครีม Non Dairy หนึ่งร้อย กรัม ส่วนที่หนึ่งนะคะ นำไปอุ่นให้ร้อนเลย แล้วเทใส่ลงช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง นาที คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ ถ้าช็อกโกแลตยังไม่ละลายนะคะ นำไปเวฟเพิ่มได้ครั้งละ สามสิบ วินาทีค่ะ พอได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะ พลอยจะพักส่วนนี้ให้อุ่นค่อนไปทางเย็นเลยค่ะ ใช้วิปปิ้งครีม Non Dairy นะคะ หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ส่วนที่สองค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เย็นจัดนะคะ นำมาตีให้ขึ้นฟูได้เลย พอได้แบบนี้นะคะ ใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ลงไปผสมได้เลยค่ะ ตีผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ จนได้เนื้อแบบนี้ เท่านี้เราก็จะได้มูสช็อกโกแลตอร่อยๆแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปปาดครีมแต่งเค้กได้เลย รสชาติเหมือนไอศครีมช็อกโกแลตเลยค่ะ พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกัน มาประกอบเค้กกันต่อเลยค่ะพลอยจะสไลด์เนื้อเค้กออกเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ สูตรนี้เราจะได้สองก้อนนะคะ นำชั้นแรกมาวางแบบนี้ได้เลย ปาดมูสช็อกโกแลตของเราลงไปเลยค่ะพลอยขอเพิ่มความอร่อยด้วย Van Houten Professional Semi Sweet Baking Chip ตัวนี้เป็น choc chip นะคะ ตามด้วยเนื้อเค้ก แล้วก็ปาดมูสช็อกโกแลตทับอีกครั้งค่ะ ค่อยๆปาดให้ทั่วเค้กแบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะพลอยจะนำไปแช่ freeze ค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อให้เค้กของเราเซ็ตตัวค่ะ มาทำช็อกโกแลตเคลือบเค้กกันต่อเลยค่ะพลอยใช้ Van Houten Professional Semi Sweet Dark Compound Coir ห้าร้อย กรัมค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ เราก็นำช็อกโกแลตมาละลายเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถละลายช็อกโกแลตวิธีไหนก็ได้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วใส่อัลมอนด์สับลงไปค่ะ อัลมอนด์พลอยอบแล้วนะคะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ อบประมาณ สิบ นาที ผสมช็อกโกแลตกับอัลมอนด์ให้เข้ากันเลยค่ะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้นะคะ เค้กของพลอยเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ วางเนื้อเค้กนะคะ ตรงตะแกรงแบบนี้ได้เลย นำช็อกโกแลตนะคะมาราดได้เลยค่ะ ค่อยๆราดลงไปเลยนะ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบเสมอกันค่ะ ช็อกโกแลตที่อยู่ในถาดนะคะ สามารถนำไปละลายค่ะ แล้วนำมาราดเค้กใหม่ได้นะคะ เสร็จแล้วนำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเค้กแม็กนัมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันนะคะ เค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่มนะคะ ทานคู่กับมูสช็อกโกแลตรสชาติอร่อย เคลือบด้วยช็อกโกแลตอัลมอนด์ทานพร้อมกันนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ เคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้อยู่ที่ช็อกโกแลตของ Van Houten Professional เลยค่ะ ใครที่ชอบช็อกโกแลตจะหลงรักเมนูนี้เลยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาช็อกโกแลตคุณภาพดีพลอยแนะนำช็อกโกแลตของ Van Houten Professional เลยค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ชั้นนำทั่วไป หรือจะสั่งผ่าน เค ซี จี ออนไลน์ก็ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้พลอยทำเมนูช็อกโกแลตอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ อย่าลืมแวะมาอวดผลงานให้พลอยชมบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ